สวัสดีครับ กลับมาเจอกันใน power number คลิปนี้จะมาแปล ความหมายชุดตัวเลข 3 ตัวนี้นะครับ ว่าถ้ามันอยู่ในเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านแล้ว มันจะมีความหมายว่าอย่างไร7 ตัวท้ายนะครับ ไม่นับ 3 ตัวหน้า มันต้องเรียงอย่างนี้เลยนะครับ ในเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านนะครับ ก็ มาดูความหมายกันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ ใครที่เข้ามาดูคลิปผมแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอของผม นี้มีประโยชน์นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ กับการทำคลิปต่อไปของผม ความหมายของ 817 หรือ 718 ต้องเรียงอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าสลับอย่างอื่นมันความหมายจะไม่ตรงแบบนี้นะฮะ817 718 นี้นะครับ ในเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่าน ก็จะเป็นคนที่ <coughs> มีความมั่นใจ สูงในตัวเองสูง มากเลยนะครับ เป็นคนแข็ง นะไม่ค่อยอ่อนข้อให้ใครเลยนะครับ ไม่มี อ่อนข้อเลยนะครับ เป็นคนแข็งมากนะครับ ไม่มีใครช่วยเหลือหรอกครับ เพราะว่าเบอร์นี้ถ้าใครใช้นานๆนะครับ จะดูน่ากลัวนะ ดูน่าดุๆนะครับ ของคนที่ใช้เบอร์นี้นะครับ แล้วก็ที่ไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือก็เพราะเรื่องนี้นี่เองนะครับ เพราะว่าหน้าเขาจะดุ นะครับ ก็เลยไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้ เพื่อนร่วมงานก็ ไม่ชอบ เลยนะฮะ เป็นคนที่ ขยัน เป็นคนขยันทำงานเยอะนะครับ แต่ เบอร์นี้เสียเลยนะครับ เพราะว่าทำเยอะขนาดไหน เจ้านายก็ไม่เห็นหรอกครับ ไม่เห็นค่าเลยนะครับ เบอร์นี้ สำหรับ คนที่ทำงานนะฮะ เบอร์นี้จัดว่าเป็นเบอร์ที่ ไม่ควรมีในเบอร์โทรศัพท์เลยนะครับ เพราะว่า เป็นคนที่ ทำงานหนักทำงานเยอะนะครับ แล้วไม่ค่อยมีใครช่วยเหลือด้วย นะครับ เราอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่ดุก็ได้ แต่ เบอร์นี้มันทำให้รับพลังงานด้านลบมาให้เรานะฮะทำให้เรา ออกจากค่อนข้าง น่ากลัว แล้วก็ไม่มีใครเข้าใกล้นั่นเองนะครับ แต่มีความมั่นใจสูงนะครับทำอะไรมีความมั่นใจสูง เป็นคนแข็งไม่ค่อยอ่อนข้อให้ใครมันก็เลยดูแล้วว่ามันจะเป็นแบบ เบอร์ไม่ค่อยมีเสน่ห์นะครับมันก็เลยดึงพลังงานด้านลบมาหาเรานะฮะ ก็จะประมาณนี้ นะครับเบอร์นี้ถ้าเป็นผม แนะนำคือถ้าใครมีเรียงอย่างนี้นี่ควรเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่า มันจะดึงพลังที่ไม่ดีเข้ามาในร่างมาสู่ชีวิตของเรานะครับ ทำให้เราทำอะไรมันไม่มีใครช่วยเหลือเราทำคนเดียวเราเหนื่อยคนเดียวทำแล้วก็ไม่มีใครเห็นค่าด้วย มันค่อนข้างจะ แย่หนักเป็นพอสมควรนะครับเบอร์นี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้ในคลิปนี้ นะครับ ถ้า เห็นว่า ตรงไม่ตรงอย่างไรช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับเก็บสถิติไปด้วยกันครับเพราะผมก็ทดสอบ กับหลายท่านแล้วนะครับคนเล็กใกล้ตัวผมแล้วนะครับว่ามันค่อนข้างจะ 70-80% ได้เลยครับกับ ความหมายของตัวเลขนี้นะครับ ก็ฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ลองไปพิสูจน์ด้วยกันครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ การที่เราจะมีเบอร์ที่ดีนั้น มันอยู่ที่เราเลือกนะครับไม่ใช่ให้คนอื่นเลือกให้เรานะครับใครที่สนใจเลือกเรื่องที่จะ เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือด้วยตัวเองนั้นมีกำลังใจให้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ